สวัสดีครับ ผมนายนำโชคชมกระโทกนะครับ จากสถาบันสหวิทยาการดิจิทัลและหุ่นยนต์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้จะเป็นการสร้าง Robot hand นะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปดูการสร้างเราก็มาดูตัวพื้นฐานของตัวการทำงานของหุ่นยนต์ก่อนว่าหุ่นยนต์เนี่ยมีองค์ประกอบอะไรบ้างนะครับ สถาบันสหวิทยาการดิจิทัลและหุ่นยนต์นะครับ เป็นสถาบันที่เทียบเท่ากับคณะสังกัดมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลนะครับ สถาบันเราจะเน้นไปทางด้านของด้านงานดิจิตอลและก็หุ่นยนต์ที่ในเชิงเชิงอุตสาหกรรมถ้าเป็นส่วนใหญ่นะครับ โอเค ส่วนประกอบของหุ่นยนต์ หุ่นยนต์แบ่งส่วนประกอบใหญ่ๆออกเป็น สี่ ส่วนครับ ได้แก่อุปกรณ์ทางกล อุปกรณ์ขับเคลื่อน อุปกรณ์ไฟฟ้า แล้วก็อุปกรณ์ควบคุมนะครับ ส่วนแรกอุปกรณ์ทางกล อุปกรณ์ทางกลก็จะเป็นอุปกรณ์ที่เป็นเป็นโครงของตัวหุ่นยนต์นะครับ เป็นกลไกของตัวหุ่นยนต์ ซึ่งในหุ่นยนต์แต่ละตัวเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกัน เพราะว่าเราก็ต้องมาออกแบบให้มันเหมาะสมกับลักษณะงานของหุ่นยนต์ที่เราต้องการนะครับ อุปกรณ์ทางกลหลักๆก็จะมีตัวนี้เรียกว่าเพลานะครับ เพลาตัวสีเงินเนี่ยก็จะเป็นลักษณะเป็นแท่งกลมนะครับ แล้วก็เพลาเนี่ยมีหน้าที่ในการส่งกำลังนะครับ จากปลายด้านหนึ่งไปด้านหรือแล้วแต่การออกแบบนะครับ ก็คือเพลาก็จะเป็นเพลากลมที่ใช้หมุนส่งกำลัง อุปกรณ์ทางกลชิ้นต่อมาก็คือเฟืองนะครับ เฟือง เฟืองในต้องมีสองชิ้นเพื่อให้มันขบกัน แล้วก็เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ส่งกำลังนะครับ โดยเฟืองเนี่ยจะต่อเข้ากับเพลา ต้องมีเพลาด้วย เพราะฉะนั้นเพลามีเพลาแล้วก็มีเฟือง ตัวเฟืองเนี่ยก็จะมีอยู่หลายแบบ อย่างที่เห็นในภาพเนี่ยเรียกว่าเฟืองดอกจอกนะครับ ก็จะมีเฟืองตรง เฟืองเฉียง เฟืองหนอน ซึ่งเราก็ต้องไปดูเพื่อเลือกให้เหมาะสมในการที่เราจะไปใช้งาน อ๋อ แล้วก็ ตัวเฟืองเนี่ยครับเราก็สามารถที่จะมา คำนวณ ratio เพื่อเพิ่มอัตราทดหรือลดอัตราทดเพิ่มรอบ อันนี้เราสามารถใช้เฟือง เพื่อ ทดรอบให้ได้รอบที่เราต้องการหรือ torque ที่เราต้องการได้นะครับ ตัวนี้ อุปกรณ์ทางกลชิ้นต่อมา คือสายพาน สายพานนี่ จะ เป็นตัวส่งกำลังที่ มีความยืดหยุ่นมากกว่าเฟืองนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นเฟืองเนี่ย เราต้องวางตัวเฟืองเนี่ยให้ได้ ตำแหน่งที่พอดี ไม่งั้นมันจะเกิดการขบนะครับ แล้วก็ทำให้มีปัญหาได้ แต่ตัว สายพานเนี่ย เราสามารถที่จะยืดหยุ่นตำแหน่งได้ แต่ก็มีข้อเสียคือ มันมันมีความลื่นไถลอยู่นะครับ ก็เลย ต้องดูตามหน้างาน แล้วก็ข้อดีของเขาอีกอย่างก็คือตัว สายพานเนี่ย มันจะเสียงไม่ค่อยดังนะครับ โซ่ อุปกรณ์ชิ้นต่อมาคือโซ่นะครับ โซ่ก็มีหลักการทำงานคล้ายๆกับสายพาน แต่มีข้อดีคือมันไม่ลื่นไถล เนื่องจากว่าไอตัว ล้อ ที่เป็น คล้ายๆเฟืองนะครับ จะขบเข้ากับตัว โซ่โดยตรงทำให้ไม่มีการลื่นไถล แต่ข้อเสียของเขาคือมันมีเสียงดังนะครับ เพราะว่าการขบของตัวเฟืองกับตัวโซ่เนี่ย เวลามันวิ่งไวๆมันจะ โซ่สะบัดแล้วก็ส่งเสียงออกมา ส่วนต่อมาอุปกรณ์ขับเคลื่อน อุปกรณ์ขับเคลื่อนในตัวหุ่นยนต์เนี่ยก็จะมีอยู่หลายแบบนะครับ มีทั้งเป็นลม มีทั้งเป็นไฟฟ้านะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูตัวแรก ตัวแรก อุปกรณ์ขับเคลื่อนตัวแรก มอเตอร์ไฟฟ้า มอเตอร์ไฟฟ้าก็เป็นอุปกรณ์ที่ใช้เปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าให้เป็นพลังงานกล นะครับ แล้วก็จะมีหลากหลายขนาดหลากหลายแบบ นะครับ มี นอกจากมีตัวมอเตอร์แล้วยังจะมีตัวเกียร์ที่จะต่อออกมาอีกเพื่อทดรอบ นะครับ ครับผมสำหรับอุปกรณ์ขับเคลื่อนชิ้นต่อมานะครับ stepper motor stepper motor จะ เป็นมอเตอร์ ที่ไม่เหมือนกับมอเตอร์ตัวที่ผ่านมาเมื่อกี้นะครับ สำหรับมอเตอร์ตัวนี้ ถ้าเราจ่ายไฟให้มันตรงๆมอเตอร์ตัวนี้ก็จะหมุนด้วยความเร็วรอบที่ คงที่นะครับ แต่สำหรับ stepper motor เนี่ย จะมีหลักการทำงานคือมันจะมีขดลวดทั้งหมดสี่ชุดนะ หรือมากกว่านั้นแล้วแต่ตัวนะครับ ขดลวดหนึ่งชุดเนี่ยจะทำให้ stepper motor เนี่ย หมุนไปตามองศาที่กำหนดนะครับ สมมติว่า มอเตอร์ stepper motor ตัวนี้มีค่าอยู่ที่ประมาณห้าองศา เมื่อเราจ่ายไฟเข้าไปที่ขดลวดนะครับ มันก็จะหมุนแค่ห้าองศาแล้วก็หยุด ถ้าเราต้องการที่จะให้มันหมุนเรื่อยๆ เราก็ต้องจ่ายเป็นพันหรือผ่านตัว ไมโครคอนโทรลเลอร์เพื่อสั่งให้มันทำงานไปตามจำนวนองศาที่เรากำหนดนะครับสำหรับ stepper motor ข้อดีของมันคือเราสามารถที่จะกำหนด ระยะ กำหนดองศาที่เราต้องการให้มันหมุนได้นะครับ สำหรับตัวต่อมาอุปกรณ์ขับเคลื่อน servo motor ตัวนี้จะมีหลักการคล้ายๆกับ สองตัวแรกที่บอกมานะครับ ก็คือในตัว servo motor เนี่ยจะมีมอเตอร์อยู่ข้างใน หนึ่งตัวมอเตอร์นะครับ แล้วก็จะมีแผงวงจรที่ใช้ควบคุม มีตัว เรียกว่า ตัวที่จะคอยเช็คตำแหน่งของตัวมอเตอร์ว่าหมุนไปกี่รอบแล้ว ซึ่ง servo motor เนี่ยจะมี การทำงานที่ สั่งงานเป็นองศานะครับ แล้วก็ ตัว servo motor เนี่ย จะสามารถชดเชย กำลังที่สูญเสียไปเพื่อให้ตำแหน่งของ servo motor เนี่ยมาอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องได้นะครับ ซึ่ง ถ้าเทียบกับตัว stepper motor ที่เราสามารถควบคุมตำแหน่งได้แล้วเนี่ยไอตัว servo motor เนี่ยสามารถที่จะชดเชยแรงได้ ซึ่ง ตัว stepper เนี่ยไม่สามารถไม่สามารถทำได้นะครับ ก็คือตัวนี้จะเหนือชั้นกว่าตัว stepper motor ตัวนี้เหมาะกับงานที่เป็น ต้องการความละเอียดสูงนะครับ แล้วก็มีกำลังนิดนึง พวกแขนกลอุตสาหกรรมเนี่ยจะใช้พวก servo motor นะครับในการขยับขับเคลื่อนตัวแกนแต่ละแกนนะครับ ซึ่งแต่ในภาพนี้จะเป็น servo motor ที่เป็น ขนาดเล็กไม่ไม่ได้ แต่ถ้าเป็น servo motor ที่อยู่ในตัวแขนกลเนี่ย แขนกลอุตสาหกรรมนะครับ จะมีขนาดที่ใหญ่มากใหญ่กว่านี้ เพื่อว่าต้องการกำลังที่มากนะครับ อุปกรณ์ขับเคลื่อนชิ้นต่อมา Pneumatic เรียกว่าเป็นระบบ Pneumatic นะครับไอตัว Pneumatic เนี่ย ก็จะมีรูปแบบการขับเคลื่อนที่หลากหลาย แต่โดย พื้นฐานแล้วเนี่ยจะมีหลักการคือใช้แรงดันลมนะในการขับเคลื่อนลูกสูบ ให้ยืดหรือหดนะครับ แล้วก็ยังมีลูกสูบชนิด อื่นอีกที่สามารถสั่งงานให้เป็น ให้ลูกสูบหมุน หมุนเป็นวงกลมแทนที่จะ พุ่งออกซ้ายขวา นะครับ แต่โดย หลักๆแล้วโดยปกติก็จะเป็น pneumatic ที่ใช้วิธีการ ยืดหดนะครับเป็นส่วนใหญ่ อุปกรณ์ชิ้นต่อมาในระบบขับเคลื่อนก็คือระระบบไฮดรอลิก จะมีหลักการคล้ายๆกับตัวตัว pneumatic แต่ ในระบบไฮดรอลิกเนี่ยจะใช้น้ำมัน หรือของเหลว ในการขับเคลื่อน แต่ถ้าเป็น pneumatic เนี่ยจะใช้ลมในการขับเคลื่อนนะครับ ซึ่งพอใช้ลมในการขับเคลื่อนเนี่ยมันจะมีระยะยุบอยู่ ซึ่งระบบ pneumatic เนี่ยเหมาะกับงานที่ไม่หนักมาก แต่ถ้าเป็นงานหนักๆเขาก็จะเปลี่ยนมาเป็นใช้ระบบไฮดรอลิก เพื่อเป็นเอ่อที่ใช้น้ำมันในการขับเคลื่อน เพราะว่า ไฮดรอลิกเนี่ยเป็นน้ำมันในการใช้น้ำมันในการขับเคลื่อนทำให้ไม่ไม่เกิดระยะยุบนะครับ แล้วก็ทำให้ทนแรงดันได้มากกว่า อย่างงานใหญ่ๆอย่างงานก่อสร้างเนี่ยก็จะใช้ ตัวไฮดรอลิก อยู่ที่รถแบ็คโฮนะครับ เป็นไฮดรอลิกทั้งตัวเลยนะครับ มีเครื่องยนต์ดีเซล เอาไว้ปั่น ปั่น ปั่นน้ำมัน ปั๊มน้ำมันเข้าไปในระบบ ระบบขับเคลื่อน ระบบตากยกหมุนตัวอะไรทุกอย่างที่อยู่ในตัวรถแบ็คโฮเนี่ยเป็น pneumatic เอ้ยเป็นไฮดรอลิกทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่ได้ใช้เครื่องยนต์ไปขับตัวล้อโดยตรงนะครับ เป็นระบบไฮดรอลิกทั้งนั้นเลยนะครับ ส่วนต่อมา เรามาพูดถึงเรื่องของอุปกรณ์ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ในตัวหุ่นยนต์เนี่ย ถ้ามีแค่ ตัวโครงมีแค่ตัวขับเคลื่อน แล้วก็วิ่งได้เลยเนี่ยอันนี้ไม่เรียกหุ่นยนต์นะครับ เป็นแค่ รถไขลานนะครับ ที่มีพลังงานแล้วก็วิ่งได้อะไรเงี้ย แต่ถ้าเราต้องการให้มัน เป็นหุ่นยนต์จริงๆอ่ะมันต้องมีระบบการคิดที่ซับซ้อนขึ้นนะครับ ก็จำเป็นต้องมีระบบอุปกรณ์ไฟฟ้า อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เข้ามาด้วย อุปกรณ์ไฟฟ้า ตัวแรกอุปกรณ์ตรวจรู้ หรือเรียก ให้เข้าใจง่ายๆก็เป็นเซ็นเซอร์ ทุกวันนี้เซ็นเซอร์มีอยู่หลายหลายตัวหลายแบบหลายลักษณะนะครับ ที่เราเห็นอยู่ตรง ตรงเนี้ยก็จะมีเซ็นเซอร์ที่เป็น เซ็นเซอร์ตรวจวัดความชื้น เซ็นเซอร์ตรวจวัตถุ เซ็นเซอร์ตรวจด้วยแสง อะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งพอเราไปใช้งานจริงเนี่ยมันจะมีมากกว่านี้อีก แล้วก็เราก็ต้องไปดู ว่าเซ็นเซอร์ ว่างานที่เราใช้เนี่ย จำเป็นต้องใช้เซ็นเซอร์แบบไหน เพราะว่ามันมีอยู่เยอะมาก แล้วเซ็นเซอร์พอเราเลือกได้แล้วเราก็ต้องมาดูพิกัด ว่าเราต้องการ detect ที่ระยะทางเท่าไหร่ นะครับ length เท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ละเอียดมากสำหรับเรื่องเซ็นเซอร์นะครับ ตัวนี้ encoder ก็เป็น ก็เป็นเซนเซอร์ตัวหนึ่งนะครับสำหรับ ถ้าเราดูกัน ลึกๆแล้ว เพราะว่า encoder เนี่ย เป็นการทำงานโดยการที่ ใช้แสงตัดผ่านช่องนะครับ ใช้แสงตัดผ่านตัวรูที่อยู่บนจานเนี่ยจานสีดำจาน encoder เนี่ย แล้วก็จ่ายเป็นเพาออกมาเพื่อที่จะ ดูว่าตัว ตัวเพลาเนี่ย มีการหมุนไปกี่รอบแล้วนะครับ มีการหมุนไปกี่องศาแล้ว แล้วก็ตัว ตัวนี้ เนี่ยตัว เซนเซอร์ตรงนี้ก็จะทำการ รับค่าที่ ตรงนี้น่าจะเป็นแสงนะครับ เพื่อ ให้มันผ่านตัวจาน encoder แล้วเราก็แปลงมาเป็นค่าพันแล้วก็ส่งให้ controller ไปคำนวณต่อ ตัวนี้เรียก encoder นะครับ ถ้า encoder ที่เราจะเห็นได้บ่อยๆ ก็จะอยู่ที่มอเตอร์ไซค์นะครับ ที่ล้อหน้ามอเตอร์ไซค์ รุ่นที่ ตามท้องตลาดน่าจะเห็น ได้เห็นกันนะครับ บางคนอาจจะสงสัยว่าไอ้ไอจานเนี่ยที่อยู่ที่ตัวเบรกของมอเตอร์ไซค์เนี่ยมีไว้ทำอะไร ตัวนี้คืออตัว encoder นะครับ เอาไปพ่วงกับระบบ เอ บี เอส ของรถเพื่อกันล้อล็อกนะครับ ที่เราจะเห็นบ่อยๆ อุปกรณ์ไฟฟ้าชิ้นต่อมาคืออุปกรณ์แสดงผล อุปกรณ์แสดงผล ในที่นี้ รวม ไม่ได้หมายถึงแค่ตัวจอนะครับ มีเเราหมายถึงพวกตัว หลอด แอล อี ดี หลอดไฟลำโพง ทุกอย่างที่จะเป็นตัวที่จะส่งสัญญาณหรือสื่อกับเราได้นะครับว่า ตอนนี้มันมีสถานะเป็นอะไรอยู่นะครับ ถ้าจะเอาง่ายๆเลยแล้วก็ติดหลอด แอล อี ดี เข้าไปหนึ่งตัว เวลาทำงานหรือเวลาจ่ายไฟให้หลอด แอล อี ดี ติด เวลาพลังงานหมดหรือไม่มีหรือไม่ทำงานแล้วเนี่ย ให้หลอด แอล อี ดี ดับ อย่างนี้ก็ถือเป็นอุปกรณ์แสดงผลตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับ ชุดขับมอเตอร์ ชุดขับมอเตอร์ ก็ ชุดขับมอเตอร์ก็ตามชื่อเลยครับ มีเอาไว้ขับตัวมอเตอร์นะครับ ขับมอเตอร์ยังไง สมมติว่าถ้าเรามีมอเตอร์ อยู่หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็มีตัว แหล่งจ่ายพลังงานหนึ่งตัว มีสวิตช์หนึ่งตัว นะครับ แล้วเราก็เอาทุกอย่างเนี่ยไปติดไว้บนจักรยาน นะครับ แล้วก็พอเราต้องการให้รถจักรยานวิ่งออกไปเราก็สับสวิตช์ สับสวิตช์เลยนะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ จักรยานจะกระชากนะครับ แล้วก็วิ่งไปด้วยความเร็วเต็มที่ของมอเตอร์ ทันที เพราะฉะนั้นเพื่อที่จะแก้ปัญหา การกระชากเวลาออกตัวของเอ่อรถจักรยานที่ติดมอเตอร์นะครับ จึงต้องมีชุดขับมอเตอร์ ชุดขับมอเตอร์ก็จะมีหน้าที่ทำงานคือการจ่ายไฟให้ smooth จ่ายไฟสมมติเป็นการออกตัวของจักรยานเมื่อสักครู่นะครับ ถ้าเราใส่ตัวชุดขับมอเตอร์เข้าไป เราสามารถที่จะไล่ระดับความเร็วได้นะครับ จาก จาก ศูนย์ โวลต์ สาม โวลต์ ห้า โวลต์ เจ็ด โวลต์ สิบ โวลต์ สิบสอง โวลต์ ค่อยๆไล่ขึ้นมา เพื่อให้มอเอ่อเพื่อให้จักรยานที่เราติดมอเตอร์เนี่ยออกตัวได้อย่าง smooth นะครับ เพราะถ้าเกิดไม่มีชุดขับเคลื่อนเนี่ยแล้วเราใช้เป็นสวิตช์เพื่อที่จะขับ on ออกไปเนี่ย อย่างที่บอกไปนะครับก็คือมันจะกระชาก เพราะว่าจากศูนย์ไปสิบสองเลยนะ มันทำให้มอเตอร์ทำงานอย่างเต็มที่ทันทีทันใดนะครับ มันเกิดการกระชาก แล้วก็มันจะเป็นผลเสียต่อระบบ mechanic ต่อมอเตอร์ ต่อแบตทุกอย่าง เพราะว่ามันทำงานแบบกระชากนะ ทั้งกระแสทั้งโซ่ทั้งอะไรทุกอย่างนะครับ ชุดขับมอเตอร์จึงเป็นสิ่งที่จำเป็นต้องต้องมีในตัวหุ่นยนต์นะครับ เพื่อไม่ให้หุ่นยนต์ทำงานแบบรุนแรงเกินไป เพื่อให้เราสามารถควบคุมการหมุนความเร็วได้นะครับ เพราะว่าการควบคุมความเร็วมอเตอร์เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญในตัวของหุ่นยนต์นะครับ ถ้าเราควบคุมไม่ได้เราก็ไม่สามารถควบคุมหุ่นยนต์ได้นะครับ อุปกรณ์ควบคุมส่วนที่สี่นะครับ อันนี้มาถึงส่วนที่สี่แล้วอุปกรณ์ควบคุมสำหรับอุปกรณ์ควบคุมหุ่นยนต์ก็จะมีอยู่หลายแบบทำไมเราต้องมีตัวสมองกลควบคุมหุ่นยนต์นะครับ ถ้าเรามีอุปกรณ์ที่ทำงานได้โดยที่ไม่ต้องมีอุปกรณ์ควบคุมหรือสั่งการนะครับ ไม่มีสมองหรืออะไรเนี้ย สิ่งนั้นเราเรียกว่าเครื่องจักรนะครับ แล้วก็การทำงานของหุ่นยนต์เนี่ยมันจะต้องมีการคำนวณมีตรรกะทางความคิด หรือมีขั้นตอนการทำงานที่ซับซ้อนมากกว่า อย่างเช่นหุ่นยนต์ถูพื้นนะครับ มันก็จะมีคำสั่งว่าเวลามันจะชนกำแพง เวลามันเดินไปเจอกำแพงเนี่ยให้มันถอยหลังกลับ หรือให้มันเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเงี้ย มันก็จะมีเอ่อเรียกว่ามีขั้นลำดับขั้นในการทำงานที่มากกว่า แต่ถ้าเกิดปล่อยสายถ่านวิ่งวิ่งชนกำแพงก็ถูถูไถไถเราเรียกว่าเครื่องจักรนะครับสมองกลประดิษฐ์จากอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ก็อย่างที่กล่าวไปนะครับก็คือถ้า อุปกรณ์ไหนที่ใส่ถ่านแล้ววิ่งได้เลยอันนี้เราเรียกว่าเครื่องจักรแต่ถ้าใส่ถ่านแล้ววิ่งแล้วมีการ detect ถึงปัญหาที่อยู่ด้านหน้าของตัวมันเองแล้วก็มีลำดับขั้นในการทำงาน นะครับสิ่งนั้นเรียกว่าหุ่นยนต์นะครับ พอมี สมอง อสิ่งที่ เราจะเอาไปใช้แทนสมองของหุ่นยนต์ก็คือ อุปกรณ์ควบคุม ซึ่งพอมีการมีการสร้างหุ่นยนต์แล้วก็ต้องมีการควบคุมที่เป็นอุปกรณ์ขนาดเล็กเพื่อที่จะเอาไปใส่ในตัวหุ่นยนต์ได้นะครับ เรียกว่า Microcontroller อุปกรณ์ควบคุมขนาดเล็ก อุปกรณ์พวกนี้จะมีความสามารถคือมีการโค้ดหรือสั่งงานโปรแกรมได้ ใหม่ ได้เรื่อยๆนะครับเราสามารถมาเปลี่ยนแปลงโค้ดได้นะครับแล้วก็ เราสามารถที่จะปรับจูน adjust อะไรได้หมดเลยนะครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนก็จะเป็นการต่อทรานซิสเตอร์ต่ออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อะไรพวกนี้ เพื่อให้เป็นลำดับขั้นในการทำงานของตัว หุ่นยนต์ แต่ถ้าเราใช้การต่อพวกฮาร์ดแวร์ พวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อย่างนั้นน่ะมัน ไม่สามารถที่จะมาแก้โปรแกรมหรือเปลี่ยนแปลง หรือ adjust ลำดับขั้นการทำงานของหุ่นยนต์ได้นะครับ ซึ่งมันลำบากมาก พอมีตัวอุปกรณ์ที่เรียกว่าไมโครคอนโทรลเลอร์ขึ้นมาเนี่ย เราสามารถที่จะ มาเขียนโปรแกรมมา adjust มาเปลี่ยนแปลงคำสั่งในตัวหุ่นยนต์ได้ ทำให้การสร้างหุ่นยนต์หรือการ บิวหุ่นยนต์ขึ้นมาหนึ่งตัวเนี่ยสามารถทำได้ง่ายขึ้น คอมพิวเตอร์ชนิด คอมพิวเตอร์ชนิดแผงวงจรสำเร็จรูป ถ้าให้ยกตัวอย่างสมัยนี้ง่ายๆเลยก็จะมีตัวเรียกว่า Raspberry Pi ไอ้ตัวนั้นก็จะเป็นตัว คล้ายๆกับคอมพิวเตอร์ตัวหนึ่ง คอมพิวเตอร์กับไมโครคอนโทรลเลอร์ต่างกันนะครับไมโครคอนโทรลเลอร์เนี่ยจะไม่มีตัวเรียกว่า โอ เอส อยู่ในตัว จะมีการแค่ใส่คำสั่งที่เราเขียนลงไปแล้วก็ burn ลงไปให้มันทำงานตามคำสั่งนะครับแต่ถ้าเป็นตัวคอมพิวเตอร์ ชนิดแผงวงจรสำเร็จรูปเนี่ย จะมี โอ เอส อยู่ในตัวด้วย ซึ่งการทำงานก็จะมีความสามารถที่สูงกว่า สามารถทำงานได้ ได้ดีกว่านะครับ แล้วก็หลังๆมานี่ก็จะเป็นที่นิยมมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเรื่อง อพวกคอมพิวเตอร์ชนิดแผงวงจรสำเร็จรูป อุปกรณ์ชิ้นต่อมาในอุปกรณ์ควบคุมก็คือเครื่องควบคุมเชิงตรรกะที่สามารถสร้างโปรแกรมใหม่ได้ <laughs> เรียกว่า พี แอล ซี Programmable Logic Control ตัวนี้จะมีการพัฒนามาจากการที่สมัยก่อนเนี่ยเขาใช้ดีเลย์ในการควบคุมเครื่องจักร ซึ่งแล้วก็เขาก็ใช้วิธีการต่อดีเลย์เพื่อให้ดีเลย์เนี่ยสลับการทำงานของตัวเครื่องจักร ก็คือเป็นประมาณว่าเขียนโปรแกรมโดยใช้อุปกรณ์ที่เรียกว่าดีเลย์เนี่ย แล้วต่อมามันเกิดว่ามันเกิดความไม่สะดวกในการที่เราจะเปลี่ยนโปรแกรม หรือเราจะโปรแกรมมันใหม่ ก็เลยมีการพัฒนาตัวนี้ขึ้นมา เรียกว่า Programmable Logic Control ซึ่งตัวนี้เราสามารถที่จะแก้โปรแกรมใหม่ได้นะครับ แล้วก็ในหลักการในการเขียนโปรแกรมของตัวนี้จะมีหลักการคล้ายๆกับการเขียน เอ่อ ladder diagram ของทางไฟฟ้านะครับ เพราะว่ามีพื้นฐานการพัฒนามาจากพวกอุปกรณ์ดีเลย์นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นที่นิยมมากในโรงงานอุตสาหกรรม เพราะว่ามีความทนทานในสภาพแวดล้อมอุตสาหกรรมได้ดีนะครับ จึงมีความเอ่อเรียกว่านิยมใช้กันในโรงงานอุตสาหกรรมอย่างแพร่หลายนะครับเอาตัวสุดท้ายอุปกรณ์ควบคุมชิ้นสุดท้ายคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลตัวนี้จะมีความสามารถที่มากที่สุดในหลายๆตัวที่พูดมานะครับ แต่ว่ามันมีขนาดที่ใหญ่นะครับ แล้วก็ใช้ทรัพยากรเอ่อเรียกว่าพลังงานเยอะทำให้มันไม่เหมาะกับการเอามาทำหุ่นยนต์ แต่ถ้าถามว่าเอามาทำเป็นตัวควบคุมหุ่นยนต์ได้ไหมทำได้ครับ แต่ว่าเราก็ต้องเอ่อมาแปลงอุปกรณ์ไฟฟ้าอุปกรณ์ทุกอย่างเนี่ยเพื่อให้มันรองรับกันระหว่างไอตัวคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลของเรากับไอตัวหุ่นยนต์ของเราที่เราออกแบบไว้เนี่ยแต่ถ้าพูดถึงเป็นอุปกรณ์อย่างคอมพิวเตอร์ชนิดแผงวงจรสำเร็จรูปเนี่ยเขาก็จะออกแบบให้ไอตัวเนี้ยมันสามารถรับไฟที่เอ่ออย่างทั่วๆไปที่เราทำหุ่นยนต์กันเป็น สิบสอง โวลต์หรือ ยี่สิบสี่ โวลต์เงี้ยหรือ ห้า โวลต์ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นอุปกรณ์ตัวเนี้ยเราต้องจ่ายไฟที่เอ่ออ่าที่ผมรู้นะก็ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ใช่ไหมเข้าตัว supply ของมันแล้ว supply มันก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันไปเท่าไหร่ แต่ถ้าเราใช้ตัวเนี้ยมันก็จะมีความยุ่งยากที่เราก็ต้องมาแปลง supply เพื่อให้มันทำงานได้ใช่ไหมครับ แล้วก็กินไฟด้วยทำให้อุปกรณ์เนี่ย หุ่นยนต์ของเราที่เราออกแบบมาเนี่ยทำงานได้ไม่นาน แต่ถ้าเป็นอุปกรณ์พวกเนี้ยจะมีขนาดเล็กแล้วก็กินไฟน้อย การกินกระแสอะไรเนี่ยก็น้อยกว่านะครับทำให้ทำงานได้นานกว่า แล้วก็เลยเหมาะสมที่จะมาทำเป็นตัว อุปกรณ์ควบคุมมากกว่า แต่ถ้าจะเอาให้ เรียกว่า ประหยัด แล้วก็ ทำงานง่ายๆนะครับ ผมแนะนำเป็นตัวไมโครคอนโทรลเลอร์ เพราะว่ามีการทำงานที่คือเราเขียนโปรแกรม burn เข้าไป แล้วก็ให้มันทำงานนะครับ แล้วก็ไอตัวอุปกรณ์พวกนี้กินไฟไม่เยอะ ราคาไม่แพงด้วย แล้วก็หาซื้อง่ายนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวนี้ก็จะแพงขึ้นมาอีกนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ สำหรับ Introduction สำหรับอบรมหุ่นยนต์ Robot Hand นะครับ ก็จบเท่านี้นะครับ แล้วก็ขออ้างอิงไปที่มูลนิธิโครงการสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนนะครับ เป็นแหล่งข้อมูลที่ผม นำมานำเสนอให้กับทุกท่านในครั้งนี้นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่สนใจจะติดต่อมาที่ทางสถาบันก็สามารถติดต่อได้ตามช่องทางนี้เลยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ